ตัวอย่างที่ สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะครับ เป็น วัฏจักรอัดไอทฤษฎีนะครับ บอกว่ามีเครื่องทำความเย็นใช้สารทำความเย็น หนึ่งสามสี่ เอ นะครับ แล้วก็ทำงานอยู่ทำงานเป็น วัฏจักรอัดไออุดมคตินะครับ ทำงานอยู่ระหว่างสองระดับความดันก็คือ จุดหนึ่งสี่กับจุดแปดเมกะปาสคาลนะครับ นะก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลปาสคาลกับแปดร้อยกิโลปาสคาลนะครับ ถ้าตีเป็น บาร์ก็ หนึ่งจุดสี่ บาร์แล้วก็แปดบาร์นะครับ เลขพวกนี้ก็จำจำไว้บ้างนะครับ สร้างความรู้สึกไว้นะ ว่าความดันต่ำอยู่ประมาณไหน ความดันสูงอยู่ประมาณไหนนะครับ ถ้าเกิดอัตราการไหลของน้ำยาเนี่ยคือจุดศูนย์ห้ากิโลกรัมต่อวินาทีนะครับ เขาให้หา อัตราการถ่ายเทความร้อน อัตราการทำความเย็นนั่นแหละนะ อัตราการกำจัดความร้อนออกจากพื้นที่ ทำความเย็นนะครับ แล้วก็กำลังไฟฟ้าที่ใส่เข้าที่คอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็อัตราการ อัตราการถ่ายเทความร้อนทิ้งสู่สิ่งแวดล้อมอันนี้คือ คิว เอช นะครับ แล้วก็ให้หา ซี โอ พี นะครับ ของเครื่องทำความเย็น บอกว่า นี้ก็มาที่วิธี ทำนะครับเขาบอกว่า คล้ายๆทวน main idea นะครับ ว่าเครื่องทำความเย็นนะทำงานเป็น วัฏจักรอัดไอทางทฤษฎีนะครับ ระหว่างสองระดับความดันนะครับ อัตราการทำความเย็น กำลังที่กำลังไฟฟ้าที่ใส่เข้าไป แล้วก็อัตราการ คายความร้อนนะครับ แล้วก็ ซี โอ พี นะครับ อันนี้ถูก กำหนดว่าเราต้องหาสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะครับ ตัว อัตราการทำความเย็นก็คือ คิว แอล นี่แหละนะครับ power input ก็คือ W ที่ใส่ที่ compressor นี่แหละ แล้วก็ heat rejection ก็คือ คิว เอช นะครับ อันนี้ตอนที่เราไล่ทำปัญหาก็ทำให้เป็นระบบแบบนี้แหละนะ ก็ใส่ assumption นะครับ ใส่สมมติฐานไป อันไหนที่ อันไหนที่โจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้ ไม่ได้ given มาให้เนี่ย เราก็แต่แต่ว่ามันจะต้องใช้เพื่อให้วิเคราะห์ปัญหาได้เนี่ยก็ใส่ลงมาในนี้นะครับ อันแรกก็คือบอกว่าเป็น steady state นะครับ แล้วก็ละพลังงานจลน์พลังงานศักย์ออกนะครับ การวิเคราะห์อันนี้ก็เป็นการไล่ไอเดียว่า โจทย์ข้อนี้นี่จะเดินยังไงนะครับ จะทำยังไง บอกว่าเขาก็เขียนเป็น ที เอส diagram นะครับ ของวัฏจักรนี้เนี่ยในรูปที่ สิบเอ็ดขีดหก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บอกว่าอันนี้เป็นวัฏจักรอัดไอเชิงทฤษฎีนะ แล้วก็ให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็น isentropic นะครับ ให้น้ำยาที่ออกจากคอยล์ร้อนเนี่ยเป็นของเหลวอิ่มตัวความดันสูงนะครับ แล้วก็น้ำยาที่เข้าคอมเพรสเซอร์เป็นไออิ่มตัวนี่คืออันนี้คือตามทฤษฎีเลยนะครับ นะแล้วก็ไปเปิดนี่ครับตารางคุณสมบัติของ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะครับ enthalpy ของ เอ่อ น้ำยาทำความเย็นที่ทั้งสี่จุดเนี่ยสี่ state เนี่ยนะครับ ก็เปิดได้ดังต่อไปนี้นะครับก็อธิบายข้างล่างนี้นะครับ นะ ดู อันนี้ก่อน ก็เป็น ที เอส diagram นะครับของวัฏจักร ตามโจทย์ในตัวอย่าง สิบเอ็ดขีดหนึ่ง นะครับ ช่วงสี่เป็นหนึ่งเป็นคอยล์เย็นนะครับ ก็จากของผสมก็ไล่ไป เป็นไออิ่มตัวนะครับ ตามที่ ตามที่ทฤษฎีบอกนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ทำงานเป็น isentropic process นะครับเราจะเห็นว่ามันขึ้นแนวดิ่งใช่ไหม entropy คงที่มีงานใส่เข้ามา จากไอร้อนยิ่งยวดตำแหน่งที่สองระบายความร้อนออกจนมาเป็นไออิ่มตัว แล้วก็เป็นของผสมแล้วก็ออกที่สามเป็นไออิ่มตัวที่ความดันสูงเนี่ย ก็เลาะมาตามเส้นนี้เลยนะครับ ก็ระหว่างทางก็คือการคายความร้อนออกทั้งหมดนะครับตรงนี้ สามมาสี่เป็น throttling process ก็จะเห็น entropy ขึ้นแต่ว่า enthalpy มันคงที่นะครับ โอเค อ่ะนี้เดี๋ยวเราก็ดูว่าเขาเปิดตาราง มายังไงบ้างนะ อ่านี้ก็ อย่างจุด ความดันต่ำนะครับ พี หนึ่ง เนี่ยอยู่ที่จุดหนึ่งสี่เมกะปาสคาลเนี่ย อืม เอช หนึ่ง นะครับย่อหน่อยนะจะได้เห็น เอช หนึ่ง ตรงนี้นะครับก็เป็น เป็น enthalpy ของ ไอ อิ่มตัวที่จุดหนึ่งสี่ใช่ไหมครับ ก็เปิดตารางได้อันนี้มานะครับอันนี้ต้องไปเปิดเองนะ entropy ได้เท่านี้นะครับ entropy ไอ อิ่มตัวที่ความดันหนึ่งสี่ศูนย์กิโลปาสคาลเนี่ยนะครับ ส่วนตำแหน่งที่สองนะครับ อันนี้เป็นไอร้อนยิ่งยวดเนาะอยู่ที่ความดันจุดแปดเมกะปาสคาล แต่ว่า entropy เนี่ยเท่ากับทางเข้านะครับ เท่ากับ เอช หนึ่ง เพราะว่ามันเป็น isentropic process ใช่ไหม ก็ไปเปิดตารางครับความดันเท่านี้ เอ่อ entropy เท่านี้นะครับความดันแปดร้อย entropy จุดเก้าสี่ มันตรงกับ เอ่อ enthalpy สองเจ็ดห้า นะครับ พี สาม นี่ จุดที่สามนะครับ ก็ยังคงเป็นความดันสูงอยู่จุดแปดเมกะปาสคาลหรือแปดร้อยกิโลปาสคาล เอช สาม จะเป็น H ของ ไอ อิ่มตัวของของเหลวอิ่มตัวที่ความดันเท่านี้แหละนะครับ เปิดตารางได้อันนี้มา เอช สี่ กับ เอช สาม นี่เป็น throttling process นะครับ เท่ากัน ก็ได้เท่ากันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยการวาด พี เอส diagram นะ วิเคราะห์ง่ายกว่า วิเคราะห์ ที เอส diagram มันก็เห็นทรงหนึ่งแต่ว่า พี เอส diagram เนี่ย มันเห็น enthalpy ครบสี่ตัวครับเนี่ยเห็นเห็น enthalpy ครบสี่ตัวก็วิเคราะห์พลังงานได้ทั้งหมดแล้วนะครับวาดเดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยววาด พี เอส diagram เนี่ยคู่กันไปให้ดูด้วยนะครับ มันไม่ยากนะทรงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทรงนี้เนาะถึงเวลาเราก็เริ่มวาดเนี่ย ลากความดันสองระดับคาไว้เลยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ให้เป็น P สูง นี้ให้เป็น P ต่ำเนาะแล้วก็เวลาวาดเนี่ยมันก็ไปตามนี้เลยครับ ไปตามสมมติฐานเราอ่ะ ก็เอ่อเอาสีอะไรดี สีม่วงแล้วกัน ก็ทางเข้าคอมเพรสเซอร์อยู่ที่ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำใช่ไหมเป็นไออิ่มตัวก็จุดไปบนไออิ่มตัวความดันต่ำหนึ่งไปสองเป็นคอมเพรสเซอร์ เวลาเราอัดเข้าไปเนี่ยความไอพลังงานมันเพิ่มใช่ไหมเพราะเราใส่งานเข้าไปนั้นมันก็จะวิ่งอย่างนี้นะครับ มันก็จะวิ่งอย่างนี้ enthalpy จะเพิ่มขึ้นนะพลังงานในตัวจะเพิ่มขึ้นไปจบที่ความดันสูงนะจุดที่สองสองมาสามก็วิ่งตามเส้นความดันคงที่มาเลยครับนะวิ่งตามเส้นความดันคงที่มาเลย แล้วมาจบที่ของเหลวอิ่มตัวความดันสูง จากสามมาสี่ก็เป็น throttling process enthalpy คงที่นะครับ ก็มาจบที่จุดที่สี่แล้วเดี๋ยวสี่มันก็เดินไปหนึ่งแบบเองเนาะแล้วก็ ตัวพลังงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีเนี่ยครับ Q คิว แอล เข้างานเข้านะครับ แล้วก็มี คิว เอช ออกนะ ถ้าดูแบบนี้นะก็ enthalpy ดู enthalpy ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าที่เรากำลังทำอยู่มันคือสมดุลพลังงานเนี่ยมันอาศัย enthalpy ใช่ไหมความร้อนที่เข้าครับ ก็คือ m dot คูณ delta enthalpy นั่นแหละนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับ งานที่เข้าก็ m dot คูณกับ delta enthalpy เนาะช่วง คิว แอล ก็เอา เอช หนึ่ง กับ เอช สี่ มาเจอกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น คิว แอล นะครับ ตรงคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็เอา เอช หนึ่ง กับ เอช สอง มาเจอกันนะครับเนี่ยอ่ะอันนี้ก็จะเป็น งานนะครับ ออกมาได้หนึ่ง โอ้โห นี่ ซี โอ พี บานเลยนะครับ เพราะเป็นทางทฤษฎีนะครับ ของจริงก็อยู่แถวๆสามบวกอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อ มาข้อ B นะครับ เขาบอกให้หาอัตราการถ่ายเทความร้อนทิ้งนะครับ ที่ เอ่อ ที่ทิ้งสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ ตามรูปก็ ก็คือช่วงนี้ enthalpy ช่วงนี้นะครับ นะ ช่วงสองกับสาม นะ ก็เป็นอันนี้นะครับ หรือว่าเราจะดูเป็นสมดุลพลังงานก็ได้นะ พลังงานเข้าเท่ากับพลังงานออกใช่ไหม เข้าสองตัวออกตัวเดียว เพราะฉะนั้น ไอ้ คิว เอช นะครับ ก็จะเท่ากับตัวนี้กับตัวนี้บวกกันนะ เห็นไหม ลองดูเลขก็ได้ครับเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่งเก้า หนึ่งจุดแปดหนึ่ง บวกกันก็ได้เก้า เห็นไหมครับ หรือคำนวณเอาก็ได้เก้านะครับ นี้ก็ อ่านี่ไง เขาก็บอกว่าเนี่ย เอาจับบวกกันก็ได้ตามสมดุลพลังงานนะครับ เออ อันนี้คือผม ผมคิดล่วงหน้าไปก่อนนะ ก่อนจะอ่านนะ ก็หนึ่งคืออ่านสดนะ แล้วสองก็คืออันนี้เป็น active reading ที่เคยบอกนะครับ เวลาอ่านไปต้องคิดไปนะครับ ไม่ใช่อ่านแบบรับอย่างเดียวเป็น passive reading อันนี้ก็ไม่เกิดปัญญานะครับ ข้อ C ครับ หา ซี โอ พี ก็ตรงไปตรงมาครับ ความเย็นที่ทำได้หารงานที่ใส่เข้าไป ได้ สามจุดเก้าเจ็ด เนาะ ก็ดี ดี ดี เรียกอะไรนะ ดี ดีกว่า ดีกว่าของจริงพอสมควรนะครับ ของจริงอยู่แถวสามนะครับ เขาบอกว่าเนี่ย ความหมายก็คือเครื่องทำความเย็นเนี่ย ดึงเอาประมาณ สี่ หน่วยความร้อนนะครับ เขาปัด สามจุดเก้าเจ็ด เป็นสี่นะ ดึงประมาณ สี่ หน่วยความร้อนนะครับ ออกจาก ออกจากพื้นที่ทำความเย็นนะครับ ต่อทุกๆหนึ่งหน่วยที่เราใส่พลังงานไฟฟ้าเข้าไปนะครับ ทุกๆหนึ่งหน่วยของพลังงานไฟฟ้าที่มันกินไปนะครับ โอเค อ่ะ เขาก็มีการวิเคราะห์ปิดท้ายนิดหน่อยนะครับ เอาคลิปนี้ยาวหน่อยนะ แต่ว่าพูดให้มันตัวอย่างอยู่ในคลิปเดียวไปเลยนะครับ ตามบทสนทนานะครับ บอกว่าเออมันน่าสนใจนะ ที่จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเอา throttling valve เนี่ยออกไป แล้วใส่เป็น isentropic turbine เข้ามา เขาบอกว่าถ้าเป็น isentropic turbine นะ ให้ดูที่ stage สี่ เอส อ๋อ เขาวาด เขาวาดอันนี้มา เพราะว่าเขาอยากจะสมมติว่าตรงนี้เป็น ถ้าเกิดช่วงนี้เอา turbine มาใส่เนาะ อ่ะ ถ้า turbine มามันก็จะเป็น isentropic เนาะ เขาจะดูว่าให้มันได้งานออกมาคุ้มไหมนะ โอเค บอกว่า ถ้าเกิดลองคำนวณดูเนี่ย บอกว่า enthalpy ที่ จุด ซี เอส เนี่ยนะ ก็จะอยู่ที่สมมติเขาก็ไล่คำนวณแหละครับว่าถ้า entropy คงที่นะ enthalpy ตรงจุดที่ สี่ มีค่าเท่านี้ แปดสิบแปดจุดเก้าเก้าห้า นะครับ แล้ว turbine ก็จะให้กำลังออกมาในจุดสามสามกิโลวัตต์ก็คือ สามร้อยสามสิบ วัตต์ บอกว่าเออมันก็จะมาช่วยลด กำลังไฟฟ้าขาเข้าที่ต้องใส่ที่คอมเพรสเซอร์นั่นแหละ จาก หนึ่งจุดแปด นะเหลือ หนึ่งจุดสี่แปด นะครับ แล้วก็จะเพิ่มนี่ครับ จะไปเพิ่ม อัตราการระบายความร้อน นะครับ ตรง คิว เอช ครับ จาก เจ็ดจุดหนึ่งเก้า เป็น เจ็ดจุดห้าหนึ่ง นั้นผลลัพธ์ออกมาก็คือ ซี โอ พี นี่ก็จะเพิ่มจาก สามจุดเก้าเจ็ด ไปเป็น ห้าจุดศูนย์เจ็ด เลยมันก็เพิ่มไปตั้งหนึ่งเนี่ย นะครับ ซึ่งก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าอย่างที่เขาเคยพูดนะครับ คือใส่เครื่องจักรเข้าไปอีกตัวหนึ่งที่เป็น turbine เนี่ยมันก็ เพิ่มต้นทุนเพิ่มความยุ่งยากในการดูแลรักษาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่านี้เขาก็วิเคราะห์ทางทฤษฎีให้ดูว่า ถ้าใส่ turbine ไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้นจริงนะครับ มันดีขึ้นจริง ก็อันนี้จบหัวข้อ สิบเอ็ดขีดสาม นะครับ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ดขีดหนึ่ง